สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมด้วยคุณทัดดาวดวงจันทร์โชติเช่นเคยนะครับในรายการ RMU Channel ซึ่งเป็นรายการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตลอดจนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมายังท่านผู้ชมทุกท่านผ่านทางช่อง Skyline Cable TV จังหวัดมหาสารคามครับ
ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ กองคลังจัดอบรมบุคลากรด้านการเงินการบัญชี เพื่อซักซ้อมความเข้าใจการจัดทำต้นทุนการผลิต ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีค่ะ
ครับ
ที่ห้องประชุมเธียเตอร์อาคาร 34 รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการซักซ้อมความเข้าใจในการจัดทำต้นทุนผลิตต่อหน่วย ตามที่สำนักงานกรมบัญชีได้ยึดการปฏิบัติงานตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มาตรา 21 วรรค 2 และวรรค 3 ให้ส่วนราชการคำนวณรายจ่ายต่อหน่วยของงานบริการสาธารณะที่รับผิดชอบ ตามระยะเวลาที่กรมบัญชีกลางกำหนด และจะทำแผนการลดรายจ่ายต่อหน่วยพร้อมรายงานให้สำนักงานงบประมาณกรมบัญชีกลาง และสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาระบบราชการได้รับทราบ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยกองคลังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงได้จัดให้มีการซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำต้นทุนผลิตขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการจัดทำต้นทุนผลิต อีกทั้งเป็นส่วนที่ช่วยในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัย ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการและด้านสนับสนุน ในการจัดอบรมในครั้งนี้มีนางสาวปิยมาศเชิดชู เจ้าหน้าที่คลังจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นวิทยากร โดยมีบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามที่รับผิดชอบด้านการเงิน การบัญชีทุกส่วนงาน เข้าร่วมรับฟังการอบรมในครั้งนี้ค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ข่าวที่ 2 นะคะ งานอาคารสถานที่และบริการลงพื้นที่ลอกวัชพืชในหนองน้ำด้านข้างบริเวณลานพระเจ้าศรีโสพลสัตนาถสิริราชภัฏมหาสารคาม เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ และนำไปวิจัยเพื่อใช้เป็นประโยชน์แก่เกษตรกรค่ะ
ครับ
อาจารย์ภัคพลช่างยัน หัวหน้ากลุ่มงานอาคารสถานที่และบริการ พร้อมด้วยอาจารย์นพดลใหม่คามิ หัวหน้าอาคารสถานที่ และบุคลากรหน่วยงานอาคารสถานที่และบริการ ได้ลงพื้นที่เก็บจอกแหนบริเวณหนองน้ำข้างลานพระเจ้าศรีโสภณสัตนาถสิริราชภัฏมหาสารคาม เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มหาวิทยาลัยมีทัศนียภาพที่สวยงาม สืบเนื่องจากในช่วงนี้เป็นฤดูฝน จอกแหนและวัชพืชต่างๆ มีการเจริญเติบโตได้ดี ทำให้พื้นที่ผิวน้ำนั้นเต็มไปด้วยจอกแหนดังกล่าว โดยทางกลุ่มงานอาคารสถานที่จึงได้ลงพื้นที่ลอกจอกแหนออกจากหนองน้ำและตัดตกแต่งต้นไม้บริเวณใกล้เคียงเพื่อความสวยงาม สอดคล้องกับนโยบายของผู้บริหารในการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบมหาวิทยาลัยให้น่าอยู่ สวยงาม และเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว คือมีความสะอาด มีความพร้อมให้บริการ อาจารย์ภัคพลช่างยันกล่าวว่า ประโยชน์ของจอกแหนสามารถนำไปเป็นปุ๋ยหมักได้ โดยนำไปหมักไว้ในหลุมดินประมาณ 5-6 สัปดาห์ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้สำหรับชาวนาสามารถนำจอกแหนไปไถกลบไว้ในแปลงนา ให้เป็นปุ๋ยสำหรับต้นข้าว มีสารอาหารที่จำเป็นสำหรับต้นข้าวได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรได้อีกช่องทางหนึ่ง
ครับก็จะเห็นว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของหน้าฝนนะครับดังนั้นในฝ่ายของอาคารสถานที่จึงได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์และเช่นเดียวกันครับกับทางฝ่ายยานพาหนะนะครับโดยทางกลุ่มยานพาหนะครับได้ร่วมกันทำความสะอาดลานจอดรถของมหาวิทยาลัยบริเวณชั้นล่างของอาคารฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี หรืออาคาร 34 คณะวิทยาการจัดการครับ นายชัชวาล พิพิธจันทร์ผู้อำนวยการกองกลางและหัวหน้ากลุ่มงานยานพาหนะนำบุคลากรในสังกัดร่วมกันทำความสะอาดโรงจอดรถของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามที่บริเวณชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีหรืออาคาร 34 คณะวิทยาการจัดการ ซึ่งกลุ่มงานยานพาหนะเป็นหน่วยงานให้บริการด้านการใช้รถยนต์ของทางมหาวิทยาลัยอำนวยความสะดวกในการเดินทางซึ่งได้ย้ายสถานที่ดำเนินงานจากอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามายังชั้นล่างของอาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี โดยใช้บริเวณดังกล่าวเป็นสถานที่จอดรถของมหาวิทยาลัยเพื่อความสะดวกในการติดต่อและการใช้บริการครับ สืบเนื่องจากบริเวณดังกล่าวนั้นใช้สำหรับเป็นที่จอดรถของมหาวิทยาลัยและที่จอดรถสำหรับบุคลากรของคณะวิทยาการจัดการมีรถเข้าออกเป็นประจำเกิดการสะสมของฝุ่นผงเป็นจำนวนมากเพื่อให้เกิดความสะอาดต่อบริเวณดังกล่าวทางกลุ่มยานพาหนะจึงได้กำหนดจัดทำความสะอาดเป็นประจำขึ้นทุกเดือนครับ และช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจเช่นเคยนะครับโดยในช่วงนี้อย่างที่แจ้งให้ทราบในช่วงต้นของรายการนะครับว่าข่าวสารต่างๆที่เรานำเสนอไปนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งสิ้นเนื่องจากในช่วงนี้ครับเป็นช่วงของฤดูฝนทำให้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าหรือแม้กระทั่งจอกแหนที่อยู่ในน้ำนั้นเกิดการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 9 โมงเช้านะครับก็จะมีการ ปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับบริเวณห้วยคะคางรวมไปถึงหนองน้ำบริเวณรอบนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับบุคลากรรวมไปถึงนักศึกษาทุกๆคนนะครับที่อยากจะมีส่วนร่วมนะครับในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็มาช่วยกันทำความสะอาดเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ของมหาวิทยาลัยเรานะครับซึ่งงานนี้ก็ได้รับการอำนวยความสะดวกโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีท่านประสิทธิ์ปูนอนนั่นเองนะครับและก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาในเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานในโครงการการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับสถาบันประจำปีการศึกษา
ค่ะ
2555 นะครับของทางมหาวิทยาลัยเรานั่นเองซึ่งทางสำนักมาตรฐานและประกันคุณภาพของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ได้มีกำหนดการจัดโครงการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับสถาบันประจำปีการศึกษา 2555 ขึ้นในวันที่ 26 ถึง 27 สิงหาคม 2556 นี้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 16:30 น.ที่ห้องประชุมวินยูคุวานันท์ชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานั่นเองนะครับซึ่งในขณะนี้ทางสำนักมาตรฐานและประกันคุณภาพก็ได้ออกคำสั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับอีกสักครู่หนึ่งคำสั่งก็คงจะไปถึงท่านแล้วก็ฝากวิงวอนนะครับให้แต่ละท่านที่ได้รับแต่งตั้งนั้นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถครับ
ค่ะมาต่อกันที่นะคะโตโยต้านะคะโตโยต้ามหาสารคามนะคะก็ขอเชิญทุกท่านนะคะร่วมกับกิจกรรมโพสต์ถูกใจ Like It Now นะคะซึ่งกติกาก็ง่ายๆเลยนะคะเพียงแค่ท่านนะคะเข้าไปถ่ายรูปนะคะคู่กับ All New Vios นะคะซึ่งเป็นรุ่นใหม่นะคะของทางโตโยต้านะคะแล้วก็ชวนเพื่อนๆนะคะให้ไปโหวตนะคะที่โชว์รูมโตโยต้ามหาสารคามนะคะในวันที่
ครับ
31 สิงหาคมนี้โดยนะคะเริ่มกิจกรรมนะคะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาค่ะสำหรับใครที่โพสท่าที่ถูกใจแล้วก็ได้รับการไลค์มากที่สุดนะคะในงานก็จะได้รับในส่วนของรางวัลนะคะ
ครับ อืม
มากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศนะคะมีมูลค่าถึง 5,000 บาทค่ะแล้วก็รองชนะเลิศก็
ครับ
3,000 บาทและ 2,000 บาทนะคะตามลำดับนอกจากนั้นนะคะภายในงานนะคะคุณพีรพจน์ยังมีอีกมากมายหลายกิจกรรมให้คุณได้ร่วมสนุกไม่ว่าจะเป็นการทดลองขับขี่
ครับ อืม
All New Vios รุ่นใหม่นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของนะคะคอนเสิร์ตนะคะจากคุณชินชินวุฒิด้วยพ้ลาดไม่ได้เลยนะคะ
ครับ โอ นะครับ เรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์เลยนะครับว่าเป็นขวัญใจของใครหลายคนก็ขอเรียนเชิญนะครับตามวันเวลาที่คุณทัดดาวได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ที่ศูนย์โตโยต้ามหาสารคามนั่นเองนะครับ
ถูกต้องค่ะ
น่าเสียดายครับท่านผู้ชมช่วงนี้นะฮะเป็นการปรับปรุงเรื่องของระบบไฟฟ้าของอาคาร 15 ชั้นเรานะครับ
ค่ะ
ไม่ฉะนั้นวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะได้ชมสกู๊ปสวยๆจากการประกวดลูกทุ่งรปสมุ่งสู่ดาวอดใจสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อระบบไฟกลับมาเรียบร้อยแล้วทาง RMU Channel ของเราจะนำสกู๊ปและความน่าสนใจของแต่ละทีมนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามในลำดับต่อไปและนี่ก็คือความน่าสนใจของ RMU Channel ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมด้วยคุณทัดดาวดวงจันโชติและทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามคงต้องลาไปแล้วขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทูลเทิดจากศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม